สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องผึ้งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์ Official เหมือนเดิมนะคะ มื้อวานนั้นหนูก็ไปหาพ่อเนาะอยู่ชัยภูมิ ไปเอาบักลำไยมาขายพี่น้องค่ะ มาที่นี่เดินทางออกจากบ้านพ่อประมาณ 5 ทุ่มเนาะค่ะ ที่จำบ่ผิดหลังจากไลฟ์สดแล้ว กลับมาฮอดบ้านแม่ตี 5 กว่าๆนะคะ ตอนนี้น้องผึ้งก็เดินทางฮอดบ้านแม่แล้วค่ะ วันนี้วันที่ 24 นะคะ วันนี้ขายอ้อเฮาอยู่จังหวัดชัยภูมินะคะ บ้านพ่อนนท์โรบินสันชัยภูมินะคะ ผู้ใดอยู่ชัยภูมิพี่น้องคะพี่น้องชัยภูมิบ้านหนูนี่ล่ะ บ้านเฮานี่แหละ อย่าลืมไปให้กำลังใจทีมงาน มาต่อนะคะบ่รู้ว่าวังใดนั่นเสียงหายบ่นะคะน้องผึ้งได้สต็อปไว้ แล้วอันนี้ก็คือมาถ่ายต่อ ที่เห็นใส่เสื้อตัวเก่าก็คือว่าน้องผึ้งมาฮอดแล้วบ่ได้อาบน้ำเลยพี่น้องคะแบบว่าเมื่อยแฮงเพลียแฮงแหมค่ะก็เลยแบบนอนทั้งล่างแบบนี้เลย ตื่นขึ้นมาก็เลยสิมาถ่ายให้เบิ่งนะคะ ว่าเช้านี้น้องผึ้งเฮ็ดหยังแหน่บักทุเรียนได้ที่ได้มาได้หลายปานใดนะคะ สิพาย่างไปเบิ่งนะคะ ขนมาโดยน้องขาวสุดยอดความค้ำคูณของเรานะคะ นี่นะคะสิพ้อกับแม่ค้ายายอ้อยพี่น้องคะนี่ <laughs> นั่งเด็ดใบบักลำไย
ยายอ้อยกำลังเด็ด ใบออกพี่น้องกำลังมัดเป็นมัดมัดบ่ทันได้สั่ง
โอ้แม่ฮอดลิปสติกให้ยายอ้อย
เออ พุ่นล่ะ
นี่นะคะพ่อพ่อแม่แม่ขาขายโลละ20 บาทค่ะคันเว้าพื้นความคุ้มความหยังบ่ได้กะเอากำไรดอกค่ะ เพราะว่าก็ถือว่ากำไรได้ไปยามพ่อไปเบิ่งพ่อไปเล่นนะคะ อันนี้ก็ขายถูกๆพี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็นบักลำไยบ้านเฮาสดๆจากบ้านบ่แม่นจากสวนดอกค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านมี3ต้น สดๆจากบ้านปลอดสารพิษ ไร้สารพิษเลยนะคะขนาดเอาปากกัดกินก็ยังได้
หมดก็มา <laughs> หมดชัยภูมิก็มาเยี่ยมกรุงเทพ <laughs> พี่น้อง
<laughs>
หมดชัยภูมิก็อยากมาเยี่ยมกรุงเทพว่าซั่นเต็มรถเลยดำจุ่มกุมยายอ้อยได้มาทักทายแต่เช้าพุ่นน่ะ
<laughs> นี่แหละค่ะ
มาทักทาย
พี่น้องคะความใหญ่ของลูกก็ประมาณนี้นะคะคันสิไปเทียบกับบักลำไยตลาดก็บ่ส่ำเขานะคะ แต่ว่าความหวานเรารับประกันว่าหวานกว่าเพิ่นแน่นอนค่ะ พี่น้องคะหวานมากหวานจนผู้ใดที่เป็นเบาหวานบ่สามารถกินได้เด้อค่ะ ห้ามกินเกิน3หน่วยเดี๋ยวสิได้น็อกนะคะ <laughs> หนูแนะนำว่าซื้อไปแล้วเอาไปเฮ็ดน้ำบักลำไยแซ่บแบบนี้เลยหอมมากนะคะ
หมดไปสิมากิน
หอมแบบบ่ต้องใส่ใบเตยเลยพี่น้องค่ะ เพราะว่าหนูเคยทำแล้วหนูต้มไว้ให้พ่ออยู่บ้านหม้อหนึ่งพี่น้องค่ะแล้วกินเป็นเดือนแบบหอมมากเนื้อสดเนื้อหอมแบบหอมกลิ่นน้ำลำไยเลยอ่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ แม่อ้อยก็กำลังทำการ
สั่งก่อนไปเด็ดออกเนาะ
อันนี้ เดี๋ยวสิ มื้อนี้สิไปยืมตาชั่งอันลุงก่อนนะคะ ค่อยสิมามัดมาอิหยังใหม่ เบิ่งแม่ลาวกะเอาพี่น้องคะ หนูว่าแม่นกะเอา
<laughs> ก็มาที่ใหญ่
กะเอาก็สิได้แก้ออกคือเก่า เพราะว่าสิเฮ็ดมัดละโลนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแม่ฝนที่เหมาแล้ว 20 โลด้วยนะคะ พ่อๆ แม่ๆ ผู้ใดต้องการบักลำไยบ้านเฮา บักลำไยถูก
มาเหมาแน่พี่น้องเอ้ย
สามารถมาซื้อได้นะคะ พิกัดตรงไหนคะ แม่
พิกัด
<laughs>
โอ้พิกัดตรงร้านอีหยังก่อนนะ <laughs> แม่ก็จำเสื่อม
เจ้าของร้านจั่งใดบ่รู้จักชื่อร้านนะคะ น้องผึ้งสิไปวาง่ขายอยู่เทิงโต๊ะหน้าร้านแหลมนัวครัวแซ่บนะคะ
ร้านแหลมนัวครัวแซ บ
พิกัดอยู่ที่ถนนสุขาภิบาลนะคะ ซอย 28 ปักหมุดมา สภ.พระอินทราชานะคะ หลายคนบอกว่าคือบ่บอกจังหวัดแน่ อยู่อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ฮู้จักนวนครก็มาถูกพี่น้องคะ โรงเกลือนวนคร เลยตลาดโรงเกลือมากิโลเดียวนะคะ ซอยอยู่ซอยนั่น ขับตรงไปเลยตลาดโรงเกลือมา 1 กิโล เลี้ยวซ้ายเข้าซอยโรงแรมนะคะ พี่น้องคะ ขี่เข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จั่งเลี้ยวซ้ายมาซอย สภ.พระอินทราชานะคะ ที่บ่แนะนำให้เลี้ยวซ้าย สภ. ก็คือ ซอยนั้นเขาบ่ให้เลี้ยวเข้านะคะ เป็นเฉพาะรถออกเท่านั้น เดินรถทางเดียว แต่ว่าพอเข้ามาเริ่มกลางซอยแล้ว เราก็เดินรถสองทางได้นะคะ พี่น้องคะ ปักหมุดมา สภ.พระอินทราชานะคะ ในซอยนี้สิมีเทิงการไฟฟ้าประตูน้ำพระอินทร์ เทศบาลตำบลพระอินทราชานะคะ ปักหมุดมาสามอย่างนี้ก็คือมาถูกนะคะ ส่วนซอยร้านน้องผึ้งนะคะ แหลมนัวครัวแซ่บ จะอยู่ซอย 28 นะคะ พี่น้องคะ ซอยอยู่ซ้ายมือ ตรงร้านหนูสิมีร้านล้างรถสีเหลืองนะคะ ล้างรถหยอดเหรียญ ร้านบักใหญ่เมิ่งเกิ่งพี่น้องคะ พ้อร้านล้างรถก็คือฮอดร้านน้องผึ้งแล้วนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ บ่ได้เปิดร้านเพราะว่าพ่อแหลมลาวไข้นะคะ พี่น้องคะ ไข้แฮง ไข้แบบไข้ขึ้นนะคะ แม่ว่าไข้จนสิซักพี่น้องคะ เนื่องจากว่าพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่บ่คันชิน บ่คันลงโตพี่น้องคะ ลาวเฮ็ดหยังลาวก็แล่นเฮ็ด ทั้งลาว <laughs> เก่ง ลาวย้าน เวลาแบบย้านบ่ทันลูกค้า ย้านห่วงกังวลอิหยังต่างๆ จั่งซี้แหมค่ะ แล่นเฮ็ดแล่นตำ บัดนี้ยามลูกค้าบ่อยู่ก็แล่นปัดแล่นถูร้านให้สะอาดเอี่ยมอ่อง แบบว่าบ่มีเวลาพักแหมค่ะ ก็ให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะ หนูก็เข้าใจนะคะ หนูก็ให้กำลังใจพ่อแม่ว่า เดี๋ยวก็ชินนะคะ ผ่านไปจักเดือนหนึ่งเดี๋ยวก็เก่งขึ้น ก็สิลงโต สิได้นั่งพัก
ก็สิไข่แตก ยามเขามาแต่ละสามละสี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่ทันเก่งหลายไข่แตกเลย
เก่งอีหลีเด้พี่น้องขา บ่แม่นว่า
มายืนท่าบัดนี้
แม่
สั่น
แม่ว่า
ลางเทื่อตำป่ายายอ้อยลืมให้ขนมเส้นเขา ยายอ้อยก็นั่งหัวจนซักบัดนี้ ให้เครื่องบ่ครบพี่น้อง <laughs> มันเครื่องหลายหลาย ยายอ้อยตำมั่ว เครื่องก็บ่ได้ให้เขา โอ้ย
เนื่องจากว่าความตื่น ความย้าน ความเกร็ง ความแบบ ปกติเฮ็ดกับข้าวอยู่ในครัวเนาะพี่น้องคะ บ่มีไผได้มายืนเบิ่ง <laughs> เฮาเฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็เอาออกมาเสิร์ฟกินจั่งซี้ อันนี้สิเฮ็ดสิตำหยัง
ยายอ้อยบอกว่า เชิญนั่งโต๊ะก่อนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูยืนก็ได้ เขาก็ยืนเบิ่งเขาตำ บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย ยายอ้อยก็สั่นหลายจนไข่แตก โอ้ย ลูกค้ายืนเบิ่งเขาตำส้ม โอ้ย ตาย
เปิดร้านได้ 3 มื้อไข่แตกพี่น้องค่ะ
บ่ทันเช็ค ตอนเพิ่นมาสามสี่คนน่ะเด้ เพิ่นมาสั่งพร้อมกันเนาะ แม่ตกใจจักสิแล่นเฮ็ดอีหยังก่อนแหม มื้อนี้ตำปลา ตำปลาโคกเขาบอกเนาะ ใส่หยังแน่เนาะ บัดทีนี้มันหลายอย่างหลาย ลืมใส่ของขนมเส้น มันบ่ได้ตำปลา โอ้ยเนาะ
เข้าใจนะคะพี่น้องคะ เข้าใจพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ก็ให้โอกาสร้านน้อยๆ หนูแหน่เด้อค่ะ หนูฮู้ว่าหลายๆ คนพี่น้องคะ หนูไลฟ์สดมื้อวาน พ่อลาวว่าสิมาอุดหนุนร้าน แล้วก็สิมาซื้อบักลำไยนำ ก็คือแบบว่าเสียดายคักพี่น้องคะ อยากเปิดมากๆ แต่ว่าพ่อหักบ่ไหวนะคะ พ่อจะเป็นตัวหลักในการทำลาบก้อยทำอาหาร คันลาวไข้ลาวหยังก็คือเปิดร้านบ่ได้นะคะ แต่สำหรับผู้ใดอยากซื้อบักลำไยพี่น้องคะ มื้อแลงนี้นะคะ ประมาณ 4 โมงเย็นเนาะแม่ 4 โมงแลงนะคะ น้องผึ้งสิเอาบักลำไยออกไปนั่งขายอยู่หน้าร้านนะคะ พ่อๆ แม่ๆ คะ โลละ 20 บาท มาเหมาๆ ไปซื้อไปกินได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่น เอาไปเฮ็ดบักลำไยอบแห้ง เอาไปเฮ็ดน้ำบักลำไยแช่ตู้ไว้กินได้หมดนะคะ ถึงเวลาน้องผึ้งขายบ่เบิดอีหยังซี้ น้องผึ้งก็สิเอามาแปรรูปเฮ็ดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นขายคือกันนะคะ เพราะว่าเฮาสิบ่มีทางทิ้งแน่นอน บักลำไยจากสวนบ้านเฮาพี่น้องค่ะ ของแท้ปลอดสาร มีฮอดแมลง มีฮอดมดติดมานำจากชัยภูมินะคะพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งใบก็ยังของแท้ เด็ดใบออกเคิ่งกิโล <laughs> พี่น้องค่ะ คนมามื้อคืนแบบเต็มรถอีหลีเด้ค่ะ แต่ว่าพอเด็ดใบเด็ดหยังแล้วก็หลายเติบอยู่เด้นี่พี่น้องค่ะ ห่าลางคนก็ว่า โอ๊ย ว่าสิมาอุดหนุนแหน่ มาบักไกล มาได้แต่บักลำไยบ่คุ้ม เดี๋ยวเบิ่งอันตอนแลงนี่ก่อนเด้อค่ะ ว่าพ่อลาวไหวบ่ แต่ที่แน่ๆ มีขายแน่นอนลำไย แต่บ่ฮู้ว่าร้านเฮานี่สิได้ขายแน่นอนบ่เนาะค่ะ ก็ฝากมาอุดหนุนได้นะคะ ก็สิประมาณใน 2-3 มื้อนี่ล่ะเนาะแม่ ขายเบิดอยู่บ่นี่ ว่างซุมื้อนะคะ เริ่มจากวันนี้เป็นต้นไป
ลำไยสดๆ วาง
สดๆ พี่น้องขา ว่างซุมื้อนี่นะคะ การละ
ก็นำกันกับแม่ซุมื้อเลย
ต่อนะคะ คลิปบางใดมันตัดออก นี่นะคะ แม่ลาวว่าร้านขายน้ำร้านข้างๆ เฮาว่าหนูเว้าม่วน
ลูกสาวพูดเพราะนะ สวยด้วย
สวยด้วยว่าติ
ชม ลูกสาวเราก็คืออีหล่าเนี่ยนะคะ อ้วน หน้าตาคือ
มาซอยมาเหมามาอุดหนุนลูกสาวแหน่เด้อพี่น้องค่ะ คันผู้ใดเบิ่งคลิปสิฮู้ถึงความยากลำบากในการไปต่อยนะคะ ไปต่อยมาตั้งแต่เวลากลางคืน ขนาดพ่อลาวเป็นเก๊าพี่น้องค่ะ ลาวเอาไม้เสาหมุน หมุนว่าซั่น เห็นพ่อกะหลูโตนซาดนะคะ พี่น้องค่ะ ย้อนอยากให้ลูกได้มาขายนะคะ กำไรบ่ได้ดอกพี่น้องค่ะ หักค่าน้ำมันนั่นนู่นนี่ แต่ว่าเฮาได้กำไรจากการไปเยี่ยมไปหาพ่อนะคะ บ่ได้สิมาคิดเอากำไรเอาหยัง เทิงขายเทิงแจกพี่น้องคะ มาโลด หน่วยล้นเคิ่งรถ <laughs> แถมให้รัวๆ นะคะ
ส้มให้กินอร่อย
แต่ว่าส้มตำขายแน่นอนเนาะแม่เนาะ เครื่องก็อยู่พุ้นแม่นบ่ เครื่องแม่ครบอยู่ ส้มตำขายแน่นอนนะคะ วันนี้มาซื้อส้มตำก็ได้พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากพ่อๆ แม่ๆ มาอุดหนุนพิกัดซอยสุขาภิบาล 28 นะคะ ปักหมุดมา สภ.พระอินทร์ราชานะคะ ฮอด สภ.แล้วขี่ตรงเข้าไปอีกพี่น้องคะ จนกว่าสิฮอดซอย 28 นั่นก็คือร้านน้องผึ้งนะคะ 4 โมงเย็นวันนี้เจอกันนะคะ พ่อๆ แม่ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ